มีพิธีมอบสิ่งของนะครับ พระราชทานตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน และตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ที่ว่าการอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ร้อยตำรวจโทมนัสโนนุชประธานมูลนิธิ Miracle of Life ครับเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน และตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยมีนางอรชุนเหลืองวิเศษการประธานกรรมการประสานงานส่วนภูมิภาคภาค 8 พร้อมด้วยนายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ สสบัญชาเดชเจริญสิริกุล สสพรรคกล้าธรรมครับ มีนายอำเภอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆครับ ก็เข้าร่วมในพิธีมอบสิ่งของดังกล่าว ให้แก่ผู้ที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอตากฟ้าจำนวน 195 ชุด มอบแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 10 ชุดนะครับ รวมเป็น 205 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่นะครับ จากนั้นครับร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชประธานมูลนิธิ Miracle of Life ครับก็ได้ลงพื้นที่ตำบลหนองฉางขออภัยครับตำบลหนองหลวงอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับเพื่อมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 3 รายครับได้แก่นางไพรกุนอก นางชิ้นฟุ้งสุข และนางชม้อยจิ๋วสุข เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้สูงอายุที่ประสบวาตภัยครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ ท่านประธานในพิธีค่ะ ท่านได้มีการเดินทางมาที่ที่ว่าการอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกันมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนที่ประสบวาตภัย ในพื้นที่อำเภอท่าตะโกจำนวน 321 ชุด ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ยากไร้จำนวน 14 ชุด พระภิกษุสงฆ์จำนวน 10 ชุด รวมเป็น 345 ชุดค่ะ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน พร้อมทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่ค่ะ ทางด้านร้อยตำรวจโท ดร.มนัส โนนุช ประธานมูลนิธิ Miracle of Life ก็ได้กล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชน ด้วยความห่วงใยของพระองค์ท่าน และเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีความรัก ความสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน อันจะนำมาซึ่งความผาสุกของประชาชนชาวไทย และในครั้งนี้ค่ะ มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และหน่วยงานทุกภาคส่วนในจังหวัดนครสวรรค์ จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 จึงได้จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน และโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้น พร้อมทั้งนำสิ่งของมามอบให้กับประชาชน เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน และยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ